วันนี้มาชำระภาษีในนามบริษัท God Gift ตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงเดือน กุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนา ห้าเดือน ตอนนี้เราก็อยู่ที่กรมสรรพากรนะ แล้วก็จะมีเอกสารที่
ถ้าเกิดของมารดาด้วยนี่ก็จะ หมดไหมคะ
จะแนะนำเพื่อนๆว่ามายื่นเองได้ คือว่าในสรรพากรนะนะเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปพี่โอก็แอบถ่ายมาในช่วงต้นนะนะ อันนี้ก็มาอธิบายต่อหลังจากที่ ยื่น เสียภาษีที่กรมสรรพากรในนามรูปแบบบริษัทนะนะ เราจะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องเรียนรู้หรอกเพราะว่าเราจ้างบัญชีรายเดือนแล้วรายปีแล้ว แต่พี่โอจะบอกว่า ถ้าเราทำเป็นมันก็ดี เพราะเวลาที่มีปัญหา ที่เราจ้างบัญชีแล้วเขาไม่ได้ทำให้เราหรือเขา หนีหายไประหว่างทางหรืออะไรก็แล้วแต่เป็น อย่าเรียกว่าปัญหาเลยเรียกว่าเป็นความท้าทายก็แล้วกัน อย่างน้อยอ่ะเราในฐานะผู้ประกอบการเป็นกรรมการบริษัทอ่ะ เราจะปฏิเสธว่าเราไม่รู้ไม่ได้ในทางกฎหมายอ่ะเขามองว่าเราเป็นคดีอาญา เราต้องเสียค่าปรับหรืออาจจะต้อง ติดคุกได้อ่ะอันนี้ก็บอกให้ฟังไว้วันนี้ก็จะมาแบ่งปันการยื่นภาษี รายเดือนนะนะแล้วเราก็รวบรวมเอกสารเนี่ยให้ผู้ตรวจสอบบัญชีเพื่อเข้ารวมเล่มแล้วก็ปิดงบการเงินแล้วก็ยื่นไปที่กรมพาณิชย์แล้วก็เสียภาษีรายปีกับกรมสรรพากร ถามว่าตอนแรกเรียนรู้ยากไหม แรกๆถ้าเราไม่เปิดใจเราก็รู้สึกไม่อยากฟังไม่อยากเรียนรู้นะรู้สึกแบบอะไรวะเราทำงานออกแบบแล้วเราไปไซต์งานแล้วเราเป็นผู้รับเหมาแล้วเราต้องมาทำบัญชีปวดหัวตายเลยไม่ชอบเลยไม่อยากทำเลย แต่จะบอกไว้ว่า เรียนรู้ไว้ไม่เสียหลายและเราก็ไม่ต้องโดนใครมาหลอกเราแม้กระทั่งคนทำบัญชี บางครั้ง เราก็ไว้ใจเขาไม่ได้เหมือนกันแต่พนักงานบัญชี ที่ดีๆนิสัยดี ก็มีนะเขาไว้ใจเขาได้แต่อย่างใดก็ตามก็ขอแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเป็น เอส เอ็ม อี เป็นเจ้าของบริษัท เราต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้อ่ะเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวจะเกริ่นยาว อย่างเมื่อวานนี้ไปยื่นภาษีใช่ไหมตอนแรกก็ทำไม่เป็นหรอกก็ไปหาพี่ที่สรรพากรเขาแล้วก็บอกเขาตรงๆว่าสอนหน่อย เขาก็น่ารักมากเลยนะสรรพากรเขตพื้นที่อืม เขตพื้นที่เอ่ออะไรอะ แถวจรัญสนิทวงศ์อะ พื้นที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละแต่ว่า พี่ๆเจ้าหน้าที่ใจดีมากไม่รำคาญเราด้วยเราเขียนไม่เป็นไม่รำคาญเราเราบอกเลยเขาเลยว่าเราเป็นผู้ประกอบการเราอยากเสียภาษีให้ถูกต้องในฐานะ ประชาชนชาวไทยคนหนึ่งที่เปิดบริษัทเราอยากทำให้ถูกต้องสอนเราหน่อยเชื่อเถอะทุกท่านที่ไปติดต่อนะกรมสรรพากรนะเขาอะสอนเราอยู่แล้ว อ่ะเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องสองรอบแล้วเนี่ย พงดห้าสาม พงดห้าสามอ่ะก็คือเราอ่ะ ไปจ้าง คนทำงานให้เราต่อหรือเรา จ่ายค่าโทรศัพท์มือถือในนามบริษัทในรูปแบบบริษัทค่าจัดจ้างต่างๆเนี่ยค่าอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีหน้าที่ต้องหัก สามเปอร์เซ็นต์ คือบริษัทที่รับจัดจ้างให้เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลกับนิติบุคคลด้วยกันเนี่ย เขาจะต้องส่งแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมให้กับกรมสรรพากรในขณะเดียวกันเรามีหน้าที่หักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย และเราก็นำรายงานตรงที่เราหักในแต่ละเดือนเนี่ยอย่าง เอ่อเมื่อวานไปยื่นของเดือนกรกฎาใช่ไหมก็คือรายจ่ายของ ที่เราหัก สามเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท True Move อะนะ Universal Communication ก็คือค่าโทรศัพท์ของบริษัท God Gift เนี่ยนะของพี่โอเนี่ยนะพี่โอก็จะหักไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตอนเราหักนะที่จ่ายเนี่ยเราก็ดูว่า ค่าโทรศัพท์ต่อเดือนเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าสาม อย่างเงี้ยเราก็กรอกตัวเลขไปเลยหนึ่งหรือจะพิมพ์ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวกันเหนียวอ่ะเขียนให้ดูหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดห้าจุดเก้าสามใช่ไหมอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ จำนวนหักภาษีหน้าที่จ่ายก็คือคิดออกมาแล้วเนี่ยมัน สามสิบสองจุด เก้าเจ็ด ก็คือเราหัก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามีหน้าที่ต้องเอา ใบพงดห้าสามเนี่ยไปยื่นกรมสรรพากร อันนี้จะเป็นใบแนบนะเพื่อนๆและอันนี้เป็นใบปะหน้าใบปะหน้าก็คือ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรก็คือบริษัท God Gift ที่พี่โอจดทะเบียนไว้นะก็ใส่ที่อยู่ตรงนี้แล้วเราก็ ยื่น เดือนที่จ่ายเงินได้พึงประเมินก็คือมันเราจ่ายให้กับ บริษัท True Move H เนี่ยนะวันที่ยี่สิบสี่อ่ะเนี่ยยี่สิบสี่ลืมใส่อ่ะยี่สิบสี่ มิถุนายนนะ หกสาม เราก็ต้องมาติ๊กในช่องนี้เดือนมิถุนายนแล้วเราก็อันนี้ทำจากคอมพิวเตอร์มาแล้วบางอันบางอันก็ไม่ได้ตกหล่นนะนะก็เขียนเพิ่มได้อันนี้ก็คือยื่นปกติ มาตราสาม ก็คือหัก สามเปอร์เซ็นต์ ถามว่ายื่นปกติหมายถึงอะไร ในเดือน มิถุนาคือเดือนที่แล้วใช่ไหมพี่โอไปยื่นสรรพากรเป็นของเดือนกรกฎาไม่ให้เกินวันที่เจ็ดหรือวันที่สิบห้าเนี่ยจำได้ว่าไม่ให้เกิน วันที่เจ็ดนะ แต่ถ้ายื่นทางอินเทอร์เน็ตไม่เกินวันที่สิบห้านี้เพื่อนๆไปเช็คดู ระบบของเขาอีกทีละกันกลัวให้ข้อมูลผิด คำว่ายื่นเพิ่มเติมหมายความว่าไงอย่างสมมุติว่าเดือนนี้เรายื่น ของ ค่าใช้จ่ายของเดือนที่แล้วใช่ไหมเรามาทำมานำมายื่นในเดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมแต่จริงๆค่าใช้จ่ายมันเกิดในเดือนมิถุนาเราหัก สามเปอร์เซ็นต์ เข้ามาแล้วเราก็มายื่นในเดือนกรกฎาคมก็คือเมื่อวานไปยื่นมา เราก็ ลงวันที่ ของเดือนกรกฎาคมใช่ไหมก็คือเราก็ต้องลงวันที่สาม ที่สามกรกฎาคมอันนี้คือมาเมื่อวานไปยื่นแล้วนะแต่ว่ามาให้ดูอีกทีหนึ่งเราก็ยื่นวันที่สาม ใช่ไหมกรกฎาคม สองห้าหกสามเนี่ยแล้วก็เซ็นแล้วก็มีตาประทับ ก็คือ ยอดยอดเท่าไหร่ที่เราไปยื่นก็คือยอด หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดเก้าสาม รวมภาษีที่นำส่งก็คือ สามสิบสอง จุดเก้าเจ็ด รวมยอดภาษีที่นำส่งก็คือ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด ที่เราหักสามเซนเข้าไว้เราก็ไปยื่น ไอรายการที่เราไปยื่นเนี่ยตอนที่เราไปจ่ายค่าโทรศัพท์ใช่ไหมเพื่อนๆเราจะได้ใบนี้มา ใบค่าใช้จ่ายบิลใบเสร็จแต่ว่าพี่โอก็ได้นำใบรับรองหักภาษีนะที่จ่ายหัก สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นก๊อปปี้นะอันนี้ซื้อมาเป็นเล่มๆไม่ได้ปริ้นจากคอมพิวเตอร์มันง่ายดีแล้วก็ไปเขียนบางครั้งเราอยู่นอกพื้นที่ไง เราไปไซต์งานแล้วเราไปจ่ายค่าโทรศัพท์เองอะไรเงี้ย เนี่ยก็จะมียอด ที่จ่ายไปตามนี้เลยเพื่อนๆแล้วเราก็เก็บต้นฉบับเนี้ยไว้ในแฟ้มเพื่อให้สำนักงานบัญชีรวบรวมตอนสุดท้ายนะแต่อันเนี้ยพี่โอไปยื่นเองไม่ได้ให้สำนักบัญชียื่นให้รายเดือน ก็ ก็จะเขียนประมาณนี้แหละ ก็จะจบในเรื่องของภงดห้าสามอันดับแรกนะ ทางกรมสรรพากรเขาก็จะให้บินใบเสร็จมา แบบเนี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยใบเสร็จหลังจากที่เราชำระแล้วเขาก็เก็บไว้ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด ก็เป็นภงดห้าสาม แต่ถ้าเราอ่ะลืมยื่นหรือแผนกบัญชีที่เราจ้างไม่ได้ยื่นให้เราตรงตามเวลาอย่างเงี้ย ไม่รู้เพราะอะไรอย่างเงี้ย เราจะโดนปรับ ฉบับละสองร้อยบาท แล้วก็ต้องไปลงชื่อว่าเราอ่ะ ผิดคดีอาญา ฟังดูแล้วน่ากลัวเนาะ แต่ว่าถ้าเราทำเป็นมันก็รัดกุม อันดับต่อมาก็เป็นภาษีพพสามศูนย์นะ พพสามศูนย์หมายถึงว่าเราอะ รับงาน อย่างสมมุติว่าบริษัทพี่โอเป็นตกแต่งภายในออกแบบใช่ป่ะเพื่อนๆ พี่โอไปรับงานลูกค้ามาอย่างเงี้ย พี่โอก็ ต้อง แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้า แล้วพี่โอก็มีหน้าที่ส่งภาษีแวต ให้กับกรมสรรพากรในฐานะ ที่เราเป็น รูปแบบบริษัทเราควรส่งภาษีให้กับรัฐ เพื่อรัฐจะเอาไปพัฒนาประเทศ แล้วก็ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรช่องนี้นะเพื่อนๆเราก็ใส่ ในนามบริษัทของเราอะเลขประจำตัว ของบริษัทเนี้ยพี่โอไม่ได้พิมพ์ออกมาให้ดูนะ เพราะว่ามันจะยาวอย่าอธิบายแล้วชื่อผู้ประกอบการก็เป็นชื่อบริษัทอย่างของพี่โอก็คือบจก.ก๊อตกีฟแล้วก็เลขที่ แล้วก็เบอร์ติดต่อพี่โอบริษัท ใบพพสามศูนย์ถ้าเราไม่ได้รับงานในเดือนของมิถุนาถูกป่ะ เราไม่ได้รับเงินเราไม่ได้รับงานเดือนมิถุนาเราก็เขียนว่ายื่นปกติแล้วก็ขีดช่องยื่นปกติแล้วเราก็ติ๊กคำว่าเดือนมิถุนายนเห็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขยับให้ดูให้เห็นนะ แล้วก็ในช่องตรงเนี้ยเราก็ไม่ใส่อะไรเราก็เป็นขีดเป็นศูนย์ว่างไป แต่เรามีหน้าที่ต้องยื่นทุกเดือนนะเพื่อนๆ เพราะอะไรเสร็จแล้วตรงท้ายเนี่ยข้างท้ายเนี่ยเราก็เขียน ชื่อผู้ประกอบการกรรมการใช่ไหมก็เป็นชื่อพี่โอเองแล้วก็ตาประทับแล้วก็ลงวันที่ เมื่อวานไปยื่นมาก็เป็นวันที่เอ่อ เอ๊ะเมื่อวานวันที่เท่าไหร่นะเออเมื่อวานวันที่สามโทษทียื่นวันที่สามเราก็ลงชื่อสามตรงเอลงลงไว้ว่าสามกรกฎาคมสองห้าหกสามแต่ว่ายื่นไปแล้วนะเขาเก็บเอกสารไปแล้วอันนี้เขาห้ามถ่ายคลิปไงเมื่อวานเลยมาอธิบายไม่ได้ แต่ถ้าว่าเรามี มีรับงาน นะแล้วเรา จะต้องมากรอกตรงเนี้ยเราก็ดูว่าเรารับงานมาเนี่ยมูลค่างานเท่าไหร่ เราก็คูณแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ในกรณีที่เราไม่มีการรับงานนะนะหรือว่าจะจ้างงานใครเงี้ย เราก็ยื่นเป็นพพสามศูนย์แล้วก็ ใส่บิใส่ ขีดค่าเป็น คล้ายๆเหมือนบินเปล่าแบบนั้นนะไป ยื่นให้กับ สรรพากรนะแล้วก็ลงชื่อตรงนี้ลายเซ็นตรงนี้ตาประทับ ถ้าเราไม่ยื่นตามกำหนด เราจะถูกปรับแผ่นละห้าร้อยบาท ของสำหรับพพสามศูนย์นะ แต่ถ้าเกิดถ้าเพื่อนๆรับงานวิธีการคิดก็คือมันจะมีแวตนอกแวตในยกตัวอย่างรับงานที่หนึ่งแสนบาท แวตในหมายความว่าเอาแวตนอกก่อนแวตนอกมันง่ายหนึ่งแสนแวตนอกก็คือไปคูณที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดพัน รวมยอดก็แสนกับอีก เจ็ดพัน เนี่ยคือแวตนอก ถ้าแวตในหมายความว่า หนึ่งแสนรวมแวตแล้วเราก็ต้องคิดยอดก่อนแวตวิธีการคิดยอดก่อนแวตก็คือเอาหนึ่งแสน เอาไปหารด้วยหนึ่งร้อยเจ็ด คูณด้วยหนึ่งร้อยจะเท่ากับ ยอด เก้าสามสี่ห้าเจ็ดจุดเก้า อ่ะเดี๋ยวจะลืมกันก็คือถ้าแวตในก็คือหนึ่งแสนยอดหนึ่งแสน เอาไปหารด้วยเห็นป่ะเพื่อนๆหนึ่งร้อยเจ็ดนะ คูณด้วยหนึ่งร้อย นี่เขาเรียกยอดก่อนแวต ต้องหายอดก่อนแวตก่อน ยอดก่อนแวต กดเครื่องคิดเลขแล้วมันได้เก้าสามสี่ห้า เก้าสามสี่ห้าเจ็ด จุดเก้าแล้วก็เป็นทศนิยมห้อยหลังเต็มเลยไม่ต้องเขียนกันแล้วกัน เราได้ยอดก่อนแวตเท่านี้เราก็เอายอดก่อนแวต เก้าสามสี่ห้าเจ็ดจุดเก้าเอาไปคูณที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอายอดก่อนแวตเนี่ยนี่คือยอดก่อนแวต เอายอดนี้ไปคูณที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณที่ เจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสาม สี่ห้าเจ็ดจุดเก้า คูณที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ จากเครื่องคิดเลขพี่โอนะ หกห้าสี่สองจุดศูนย์ห้าสาม หกห้าสี่ สองจุดศูนย์ห้าสาม เพื่อนๆจะไปลองคิดก่อนก็ได้นะ ศูนย์ห้าสาม เขียนยังไงเจ็ดเลย เอายอด หกห้าสี่สองจุดศูนย์ห้าสาม เอาไปบวกยอดก่อนแวต เก้าสาม สี่ห้าเจ็ดจุดเก้า มีหยุดจุดทศนิยมห้อยหลังเยอะแยะไปเลยอ่ะ ก็จะได้ประมาณหนึ่งแสน เนี่ยยอดนี้ก็จะได้หนึ่งแสน แต่บางทีเครื่องคิดเลขมันอาจจะไม่ยอดเป็นหนึ่งแสนไม่รู้ทศนิยมไหนมันหายไป ก็อย่างเงี้ยเขาเรียก เขาเรียกว่าแวตในภาษาบัญชีที่กรมสรรพากรเขาบอกพี่โอมานะ อันนี้แวตใน วิธีการก็คือ เราก็จะได้ตัวเลขพวกนี้มากรอก ถ้าเรารับงานหนึ่งแสน แวตนอกเนี่ย มันก็จะง่าย ก็คือเอายอดขาย หนึ่ง แสนเจ็ดพัน ตรงนี้ก็กรอกเป็นแสนเจ็ดพัน อันนี้แวตนอกนะ แล้วก็ ยอดขายที่ต้องเสียภาษีก็คือใส่ตรงนี้ เจ็ดพัน ยอดขายที่ต้องเสียภาษีมากรอกช่องเนี่ย ภาษีขาย พูดง่ายๆภาษีขาย เจ็ดพัน แล้ว ภาษีขายในเดือนนี้ก็คือ เจ็ดพัน ก็มาใส่ช่อง ช่องห้า เบอร์ห้านี้ ถ้ามีภาษีซื้อ เช่นว่าเราไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ เราก็เอาแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่เราได้ใบเสร็จมา ภาษีซื้อในเดือนนี้มาใส่ที่ช่องเจ็ด เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆ ใส่ที่ช่องเจ็ด แล้วเราจึงจะได้ภาษีที่ต้องชำระในเดือนนี้จริงๆก็คือ ช่องที่แปด พูดง่ายๆภาษีซื้อ เอาไปลบภาษีขาย ก็จะได้ภาษีที่ต้องชำระจริงเอามาใส่ใน ในช่องเก้า ช่องสิบ ช่องเก้า นี่ ไม่รู้เข้าใจกันเปล่านะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำไม่ค่อยมั่นใจในตัวเลขก็อาจจะเขียนดินสอไปก่อนแล้วไปหาพี่ที่สรรพากรให้เขาอะ ช่วยคิดให้อีกทีหนึ่ง เขาช่วยคิดทุกคนแหละ ใจดีสรรพากร เสร็จแล้วเราก็ลงชื่อตรงนี้ แล้วก็ตาประทับ แล้วก็ยื่น ก็ให้ยื่น ถ้ายื่นแบบว่า แมนนวลนะนะ แบบไปที่กรมสรรพากรเองก็ไม่ควรเกินวันที่เจ็ด ถ้ายื่นออนไลน์น่าจะไม่เกินวันที่สิบห้านะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วเพื่อนๆก็เช็คข้อมูลอีกทีละกัน ส่วนไม่ได้ปริ้นเมื่อวานไป เมื่อวานนี้ไม่ได้ยื่นไม่ทันนะ พอพอสามศูนย์ของช่วงที่ติดโควิดเนี่ยกับไอ้ กับพงดห้าสามนะ พงดห้าสามโดนปรับใบละสองร้อยในเดือนที่เราไม่ยื่น และคดีอาญาด้วย ส่วนพอพอสามศูนย์ไม่ว่าเราจะรับงานหรือไม่รับงาน เราโดนปรับใบละห้าร้อยของแต่ละเดือนที่เราไม่ยื่น อืม หวังว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์เพื่อนๆนะ อ้อ แล้วก็พี่โอลืมปริ้นอีกใบหนึ่งมายื่นเข้าไปหมดแล้วเลยไม่มี ก็คือพงดหนึ่ง ก็จะเป็น เงินเดือนของทีมงานที่เราต้องมีหน้าที่ที่เราต้องไปยื่นที่กรมสรรพากร เรามีลูกจ้างกี่คน เรามีหักภาษีลูกจ้างไว้ไหม ถ้าเราไม่มีหักเราก็ใส่เป็นศูนย์ไป แล้วเราก็มีหน้าที่ต้องยื่น พงดหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นสองใบแบบนี้ จะเขียนตรงนี้ว่าพงดหนึ่ง เพื่อนๆไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มตรงนี้ได้จากเว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้เลยนะ นี่ก็ดาวน์โหลดมา พิมพ์แล้วก็ ส่ง ส่งข้อมูลเองที่กรมสรรพากรในเดือนถัดไปของทุกเดือนที่มีการ เอ่อ มีหน้าที่ต้องยื่นเอาง่ายๆ ก็ถ้าเพื่อนๆจ้างบัญชีเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ทำเองแต่ว่า ทำเองเป็นก็ดี เราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายรายเดือน สามพันห้าร้อย ได้ทุกเดือน ในกรณีที่เรายังจ้างบัญชีรายเดือนอยู่ เราควรจะรู้ เพราะเวลาที่ เกิดเหตุอะไรขึ้นมาในระบบภาษีบัญชีบริษัท เขาไม่ได้ไปโทษบัญชีที่รับจ้างเราหรอก เขาเอาเรื่องเราในฐานะเป็นผู้ประกอบการ เราโดนอันดับแรก เพราะเราเป็นกรรมการ แล้วก็เป็นคดีอาญาด้วย ตูนทั้ง ทั้งปรับไอ้ทั้งปรับ อาจจะต้องถูกจำคุกถ้าสมมุติว่า เพิกเฉยนาน แต่คิดว่ามันไม่น่าถึงขั้นนั้นหรอก ก็ ถ้าเสียค่าปรับก็ไปต่อได้ หวังว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย รู้ทันรับเหมา กับพี่โอปันนัน และจะหา ความรู้ ในการ เริ่มต้นทำธุรกิจ ทางด้านออกแบบรับเหมาต้องเรียนจบอะไรมา ถ้าเราจะเปิดโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ต้องขอใบอนุญาตอะไรบ้าง จะต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะมาทำในอาชีพนี้ จะนำมาแบ่งปัน แล้วเจอกันในคลิปถัดไป